โควิดระบาดรอบนี้สะเทือนวงการบันเทิงแบบไม่มีอะไรมากัน หลายคนเลยกักตัวอยู่บ้านชวนลูกๆเล่นซะเลย เช่นเดียวกับเหล่าซุปตาตัวน้อยที่มีทั้งสายกิน หรือจะเป็นน้องปาลินที่อาสาทำสปาหน้าให้แม่เป้ยแต่ไงด้านเข้าตาคุณแม่ไปได้
หน้าเลยหน้าเลย หน้าเลย
โทษเอากระดาษที่ช่วยหน่อยมันเข้าตาแม่ปรินา
หรือจะรักสัตว์เหมือนสองหนุ่มน้องภูน้องเภาที่อ้อนพ่อป๋อแม่เอ๋ขอเลี้ยงเต่าแบบเนี้ย
สวัสดีครับ ผมเลี้ยงเต่าครับ วันนี้เราจะมา ทำคอกเต่ากันนะ
แล้วทำไมเภาชอบปีนต้นไม้
ตัวเป็นลิงนี่
ปิดท้ายด้วยพี่น้องสายหมวยที่เป่าเป่าและน้องเป่าเป้ไม่รู้ว่าอารมณ์ดีมาจากไหนเล่นสนสแม่กุ๊บกิ๊บถึงออกปากเมื่อไหร่โควิดจะหมดสักที
เมื่อไหร่โควิดจะหมดเนี่ย มีแต่มังกี้อยู่บ้านเนี่ย โอ้ยตาย พี่เปาอยาก
ต่อไปยา
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ